คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม
เราจะมากันที่สายที่4คุณรักมาพร้อมกับเรื่องที่พี่ของเพื่อนที่เป็นเซลล์เล่าให้ฟังครับที่มักจะได้เห็นอะไรแปลกๆแต่ไม่มีใครเชื่อจนสุดท้ายกลายเป็น เรื่องเศร้า เรื่องนี้คุณรักมาพร้อมกับเรื่องของเรื่องเล่าจากเซลแมนมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่4กันเลยครับสวัสดีครับคุณรัก
สวัสดีครับพี่แจ็คครับผม
ครับผมคุณรักเราเคยคุยกันแล้วนี่
เคยแล้วครับ
สบายดีนะ
อ๋อสบายดีครับผม
นะครับช่วงปีใหม่ที่จะถึงนี้ได้มีโอกาสหยุดไปเที่ยวไหนบ้างไหมครับเนี่ย
อยู่บ้านอย่างเดียวครับพี่
<laughs> อยู่บ้านก็โอเคอยู่บ้านก็โอเค
ครับผม
ไม่ต้องไปเบียดไปแย่งอะไรกับใครนะ
ครับ
ฮะคุณรักครับครั้งนี้คุณรักมาพร้อมกับ เรื่องที่ พี่ของเพื่อนที่เป็นเซลล์เนี่ยเขาเล่าให้ฟัง
อ๋อเป็นเรื่องของเพื่อนผมกับรุ่นพี่อะครับเล่าให้ฟังครับผม
นะครับเซลล์แน่นอนว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่มักจะพบเจอเรื่องราวแบบเนี้ย ได้บ่อยได้เยอะมากที่สุดอาชีพหนึ่งนะ
ใช่ครับผม
เรื่องนี้ก็เช่นกันครับเรื่องเล่าจากเซลแมนเป็นยังไงครับคุณรักเรื่องนี้
ครับผมเดี๋ยวขอออกตัวนิดนึงพี่ว่าพอดีเรื่องเนี้ยผมเพิ่งฟังมาเมื่อวานอาจจะเรียบเรียงได้ไม่ดีเพราะว่าตอนแรกผมตั้งใจจะเล่าอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่า
ครับ
พอดีเมื่อวานเนี่ยเจอเพื่อนกับรุ่นพี่ที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วก็เลยคุยกันว่า
อืม
มีเรื่องอะไรแปลกๆไหม
ครับ
เขาก็เลยบอกว่ามีต่างคนต่างมีเรื่องผมก็เลยฟังแล้วเออเฮ้ยเรื่องอ่ะมันน่าสนใจผมก็เลยว่าเปลี่ยนมาเป็นสองเรื่องนี้
อืม อืม ครับ
ครับผม
ครับ
ก็เรื่องแรกเนี่ย พอดีผมถามเพื่อนว่า พอจะมีเรื่องไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่ามีนะเป็นเรื่องของพี่สาวเขาเองสนใจไหม
อืม อืม
ผมฟังแล้วผมก็เลยงงว่าอ้าว แล้วตอนนั้นที่เซลล์ในเขตที่บอกเป็นพี่อ่ะไม่ใช่พี่
อืม
ไม่ใช่พี่แท้ๆหรอมันก็บอกอ๋อคนนั้นอ่ะไม่ใช่
อืม ครับ
คนนั้นอ่ะพี่เขยมันเอง
ครับ
ส่วนพี่แท้ๆของมันอ่ะคือพี่สาว ผมก็เลยบอกว่าอ๋อแล้วเรื่องแปลกๆคือยังไงอ่ะของพี่สาว
โอเคแป๊บหนึ่งคุณรักขออภัยคุณผู้ชมผู้ฟังครับผมประกาศเบอร์ผิดเบอร์ต้องเป็น0645366966เบอร์รับตั๋วเรือนะขออภัยขออภัยขออภัยครับ ต่อฮะคุณรัก
ครับผม
ครับ
ทีเนี้ยมันก็เลยบอกว่าตั้งแต่เด็กแล้วมันกับพี่อายุห่างกันประมาณ5 ปี
ครับ
มันก็บอกว่าตั้งแต่โตมาเนี่ยเห็นพี่สาวมันอ่ะมีอาการแปลกๆชอบพูดคนเดียวบ้างบางทีก็
อืม
ไปยืนคุยตรงต้นไม้บ้างอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับทั้งที่ไม่มีอะไร
ครับ
ทีเนี้ยมันรู้สึกว่าพี่มันเป็นคนแปลกๆแล้วก็พ่อกับแม่เขาก็เลยพาไปหาหมอ
อืม อืม
หมอเขาก็บอกว่าอาจจะเป็นเรื่องของจิตหรือเป็นเรื่องของโคลิกอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็ให้ยามากินแล้วก็รักษาตามอาการ
ครับ
แต่ทีเนี้ยด้วยความที่เป็นลูกสาวอะครับพอเรียนจบแล้วเนี่ย เขาก็เลยด้วยความที่เป็นห่วงว่า ไม่รู้ว่าจะอาการเป็นยังไงอะไรเงี้ยเขาก็ไม่กล้าที่จะให้ไปทำงานที่ไหน
อืม
ก็เลยให้มาช่วยงานที่บ้านที่เป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยว
อืม
ส่วนตัวมันเองอะมันบอกว่าพอเรียนจบทำงานก็มาเดินสายเซลล์เลย
ครับ
แล้วก็ทำงานอย่างเงี้ยสัก2-3 ปีแล้วก็มารู้ทีหลังว่ารุ่นพี่มันอะ
อืม
ไปจีบพี่สาวแล้วก็แต่งงานกัน
อืม
มันก็บอกว่าเออก็โอเคก็เหมือนกับเป็น รุ่นพี่รุ่นน้องกันก็เจอกันอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยกันดู
ครับ
แล้วก็พอมาวันหนึ่งมันบอกว่ามันปิดทริปกลับไปบ้าน
อืม
ทีเนี้ยพี่สาวเขาก็เลยถามว่าเอ็น รอบนี้เอ็นกลับมากี่วัน
อืม
มันก็บอกอ๋อรอบนี้ผมอยู่4-5 วันพี่มีอะไรหรือเปล่า
อืม
พี่สาวเขาก็เลยบอกว่าพอดีเพื่อนพี่อ่ะมาจากกรุงเทพไม่ได้เจอกันนานพี่ก็เลยว่าจะไปนอนหอเขาสัก3-4 วัน
อืม
ก็เดี๋ยวที่ร้านอ่ะเอ็นช่วยหน่อยละกันช่วยขายของช่วยดูพ่อแม่หน่อย
อืม
มันก็เลยบอกโอเคไม่ติดพี่พี่ไปเลยไปพักผ่อนบ้างพี่ด้วยความที่เห็นพี่ก็เหนื่อย
อืม ครับ
มันก็บอกว่ามันก็อยู่อย่างเงี้ยครับประมาณ2 วัน จนพอคืนที่สองเนี่ยมันบอกว่าประมาณเกือบเกือบเที่ยงคืนแล้ว
อืม
พี่สาวโทรมา เอ็นมารับพี่ด่วนเลยเอ็นมารับพี่ด่วนรับเดี๋ยวนี้
อืม
มันก็มีอะไรพี่นี่มันจะเที่ยงคืนแล้วอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรหรือเปล่ามีปัญหาอะไร
ครับ
ทีเนี้ยพี่สาวเขาก็ไม่ตอบเขาบอกมาเดี๋ยวนี้ต้องมาเดี๋ยวนี้เอ็นต้องมารับพี่เดี๋ยวนี้มารับที่หอเพื่อนพี่เดี๋ยวนี้
เออ เออ
มันก็ อ้าวโอเคโอเคพี่หอเดี๋ยวผมไปรับเดี๋ยวผมไปรับ
อืม
มันก็ขับรถออกไปรับพี่สาวมัน
ครับ
ก็พอไปถึงหอของเพื่อนพี่สาวอะครับมันบอกว่าพอจอดรถลงมาเนี่ยแล้วก็โทรบอกพี่สาวว่าเออถึงใต้หอแล้วนะลงมาได้เลย
อืม
แล้วก็สังเกตรอบๆหออะครับมันบอกว่า มีต้นโพต้นใหญ่อยู่ต้นหนึ่งใหญ่มากเลยมันบอกว่าหลายคนโอบ
ครับ อืม
แล้วก็มีผ้าผูกแล้วก็มีเหมือนกับมีน้ำแดงมีตุ๊กตาวางอยู่เต็มเลย
อืม
มันก็บอกโอ้หอนี่หลอนดีเว้ย
ครับ
มันก็คิดอย่างเงี้ยครับจนกระทั่งพี่สาวลงมามันก็ถามว่า เจ้เป็นอะไร ทีเนี้ยพี่สาวเขาไม่ยอมพูดอะไรเลยขึ้นรถได้ออกเดี๋ยวนี้ออกจากนี่ที่เดี๋ยวนี้
อืม ครับ
มันก็ตกใจอ้าวไปไปพี่มันก็ขับรถ
อืม
ออกจากหอมาแล้วก็ระหว่างที่ขับมาพี่สาวก็มีอาการแบบตัวสั่นเกร็งมากเลย
ครับ
มันก็รู้สึกว่าเฮ้ยแปลกพี่เป็นอะไรวะ
อืม
จนกระทั่งถึงบ้านนะครับมันก็ถามว่าเจ้ตกลงเจ้เป็นอะไรกันแน่เนี่ย ทีเนี้ยพอพี่สาวเขาถึงบ้านเหมือนกับได้สติอะไรเงี้ยเขาเล่าให้ฟังว่า เมื่อวานอ่ะตอนเจ้มาอ่ะ เจ้เห็นผู้หญิงคนนึงอ่ะยืนอยู่ตรงต้นไม้เอ็นเห็นไหม
อืม
บอกต้นไม้ต้นโพเหรอเจ้บอกเออเออต้นโพแหละ เจ้เห็นผู้หญิงคนนึงยืนอยู่เจ้ก็เข้าไปยืนกับเขามารอใคร
อืม อืม
ทีเนี้ยเขาก็ไม่พูดอะไรนะ จนกระทั่งเจ้จะเดินขึ้นหอเพื่อนอ่ะเขา
อืม
ก็จับมือเจ้แล้วบอกว่า ไปอยู่ด้วยกันไหม ไปอยู่เป็นเพื่อนกันหน่อย
เออ
ทีเนี้ย เขาบอกว่าเจ้ก็ตกใจบอกนึกว่าเป็นคนบ้าหรอกไม่มาหาเพื่อนไม่ได้มาไม่รู้จักกันไม่ต้องมายุ่ง
ครับ
แล้วเขาก็ขึ้นห้องเพื่อนไป
อืม
เขาบอกว่า คืนนั้นอ่ะพอนอนหลับอะครับเขาบอกเขาฝันเห็นผู้หญิงคนนั้นมาในฝัน
อืมอืม
แล้วก็บอกว่า ไปอยู่ด้วยกันสิไปอยู่ด้วยกัน
อืม
แต่ทีเนี้ยตัวเจ้เขาบอกว่าปฏิเสธไม่ไปไม่รู้จักกันจะไปหาได้ยังไงจะอยู่ด้วยกันได้ยังไง
ครับ
ทีเนี้ยเขาก็ตื่นมาแล้วก็ถามเพื่อนว่า เฮ้ยหอนี้มีอะไรหรือเปล่า
อ่า
เพื่อนเขาบอกไม่มีนะก็อยู่ ก็คนอื่นอยู่ก็ไม่มีอะไรนี่ทำไมหรอเจออะไร
อ่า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 
ทีเนี้ยเขาก็เออสงสัยคิดมาก
อ่า
เขาก็พยายามไม่คิดอะไร
ครับ
พอคืนที่สองอะครับเขาบอกว่าเขานอนหลับไปได้แป๊บเดียวเนี่ยเขาบอกว่า
อืม
เขาเห็นผู้หญิงคนนั้นอีกแล้ว
ครับ
แต่ทีเนี้ยไม่ได้แค่มาพูดว่าไปอยู่ด้วยกันเขาบอกว่าผู้หญิงคนนั้นอะจับมือเขาแล้วก็พยายามฉุดเขาไปบอกว่า ไปอยู่ด้วยกันไปอยู่ด้วยกันสิไปอยู่ด้วยกัน
อืม
ทีเนี้ยเขาก็ตกใจแล้วเหมือนกับพยายามดิ้นดิ้นดิ้นไม่หลุดจนกระทั่งมารู้สึกตัวอีกทีนึงครับตอนที่เพื่อนเขาอะสะกิดเหมือนกับพยายามปลุกว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรเห็นตัวสั่น
ครับ
พอได้สติลุกขึ้นมาครับ ทีเนี้ยพี่สาวเขาก็เลยโทรหาเขาและให้มารับด่วน
อืม
เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยอยู่ไม่ได้แล้วไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่น เพื่อนผมมันก็รู้สึกว่าเฮ้ย หรือเจ้จะคิดไปเองไม่น่าจะมีอะไรหรอกเพราะว่ามันบอกหอนั้นอ่ะมันก็รู้จักนะ
อืม
คือมันก็เคยขับรถผ่านไปผ่านมาแต่ว่ามันไม่เคยได้ยินข่าวว่ามีอะไรแถวนั้น
ครับ
มันก็เจ้คิดมากนะเดี๋ยวตอนเช้าทำบุญละกันอาจจะมาขอบุญขอกุศลอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่บาตรให้เขา ทีเนี้ยก็พอตอนเช้าก็ใส่บาตรกัน
อืม
แล้วมันก็นอนเล่นอยู่ในบ้าน สักประมาณเที่ยงๆอะครับมันบอกว่าเจ้เดินมาหามันอีกแล้วบอกว่าเอ็นไปร้านอาม่าเพื่อนเจ้หน่อย
ครับ
อาม่ามันโกงเงินเจ้
อืม
เพื่อนผมบอกโกงอะไรเจ้ ทีเนี้ยเจ้เขาก็เลยบอกว่าก็เมื่อกี้ไปซื้อของอ่ะให้แบงค์ร้อยไปมันไม่ยอมทอนเจ้มันเดินเข้าบ้านไปเลย
ครับ อา
ทีเนี้ยเพื่อนผมว่าอ่ะไปก็ไป ทีเนี้ยพอเดินไปถึงอะครับเหมือนกับบ้านอะไม่มีคนอยู่ร้านขายของครับเขาก็ตะโกนเรียก
อา
มีใครอยู่ไหมมีใครอยู่ไหม
อา
จนเรียกสักพักอะครับก็ยังไม่มีใคร
ครับ
มันก็เลยเตรียมตัวจะกลับแหละ สักพักหนึ่งครับมีเหมือนกับมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาถามว่า มาซื้อของเหรอ
อืม
เขาบอกอ๋อพอดีเมื่อกี้เจ้ผมมาซื้อของกับอาม่าแล้วเขาบอกอาม่าเอาตังไปไม่ได้ทอน
ครับ
ทีเนี้ยพี่สาวเขาก็โวยวายใส่ใหญ่เลยเพราะว่าคนนี้น่าจะเป็นลูกสาว
อืม
ทีเนี้ยลูกสาวเขาบอกว่า บ้านไม่มีคนอยู่นะแล้วเธอซื้อของกับใครเพราะว่าเมื่อกี้ออกไปทำธุระข้างนอก
อา
ทีเนี้ยพี่สาวเขาก็เลยบอกว่า ก็เมื่อกี้ฉันมาซื้อกับอาม่าเนี่ยมาซื้อของกับอาม่าบ่อยๆเนี่ยแล้วอาม่าเอาตังค์ไปไม่ยอมทอน
ครับ
ทีเนี้ยเขาก็เลยบอกอาม่าอาม่าไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าก็อาม่าคนที่อยู่นี่ไง
อืม
ทีเนี้ยเจ้าของร้านเขาเลยบอกว่าเป็นไปได้ยังไงแม่ที่เสียไป3 วันแล้วจะมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
ครับ ครับ
ทีเนี้ยพอเอ็นเพื่อนผมฟังมันเลยตกใจว่า อาม่าเสียเหรออะไรอย่างเงี้ย เขาบอกเสียตั้ง3 วันแล้ว
อืมอืม
ก็เนี่ยเมื่อกี้ออกไปข้างนอกทำธุระแล้วลืมปิดบ้าน
อืม
เขาก็เลยตกใจเขาเลยบอกเอ๊ะงั้นเจ๊กลับบ้านก่อน
ครับ
เขาก็เลยพาเจ๊กลับบ้านแล้วก็ตัวเขาเองอ่ะก็เลยไปคุยกับพ่อกับแม่ว่า
อืม
พ่ออาม่าเสียเหรอร้านขายของอ่ะ ทีนี้พ่อกับแม่บอกเสียแล้วเสีย2-3 วันแหละแต่ว่าไม่ได้ยุ่งอยู่เลยไม่ได้ไปงานเขามีอะไรหรือเปล่า
อืมอืมอืม
พอมันฟังอย่างนั้นนะครับมันก็บอกว่ามันเริ่มคิดว่าเอ้ยหรือว่าพี่สาวมันอ่ะ
อืม
จะเห็นพวกผีหรืออะไรอย่างนี้จริงๆมันก็มีความรู้สึกว่า
ครับ
เออพี่ ก็ทำบุญทำอะไรให้เขาหน่อยละกันเขามาให้เห็นก็อาจจะต้องการบุญ
อืม ครับ
แต่ทีเนี้ยครับก็ พอปิดทริปไปมันก็กลับไปทำงานตามปกติ
อืม
ไปทำงานได้3-4 วันนะครับมันบอกว่าพี่สาวมันอ่ะ ชอบโทรมาบอกว่าเนี่ยใครไม่รู้ว่าเดินไปเดินมารอบบ้าน
อา
บางทีก็มาชวนเจ้ไปอยู่ด้วยนะเจ้ไม่ไปเจ้บอกกี่ครั้งแล้วไม่ไปมันก็ยังมาชวนอยู่
อืม
มันก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยแปลกๆ มันก็เลยเอ๊ะเจ้ไม่มีอะไรหรอกในบ้านเรามีพระไม่น่าจะมีใครมาได้
ครับ
จนกระทั่งวันหนึ่งอะครับมันบอกว่า เจ้มันอะโทรมาถามว่า เนี่ยแมวใครไม่รู้มาเดินอยู่รอบบ้านเลยเอ็น มันก็รู้สึกเอ้ยแมวไม่มีนะเจ้อะไรเงี้ยทีเนี้ย
อืมอืม
ช่วงนั้นนะครับเอ็นมันบอกว่ามันเป็นช่วงที่เหมือนกับวิดีโอคอลได้แต่มันบอกไม่แน่ใจว่าเป็นไลน์หรือว่าเป็น
ครับ
Messenger เขาบอกว่าเจ้น่ะเขาเปิดกล้องแล้วชี้อยู่เนี่ยแมวแมวเนี่ยแมวแมวแมวเดินอยู่หน้าบ้าน
อ่า
ทีเนี้ยมันบอกมันเห็นแต่มือเจ้แต่เจ้ก็ยืนยันว่าตรงนั้นน่ะมีแมว
ครับ
มันก็เลยบอกว่าไม่มีอะไรหรอกเจ้
อ่า
มันบอกเจ้คิดมากนะเจ้นอนเถอะ
คือเห็นแต่มือเจ้ที่ชี้ไปแล้วก็ตรงนั้นเป็นที่เปล่าๆถูกป่ะ
ใช่ครับผมเป็นที่เปล่าๆไม่มีอะไรแต่ว่าเจ้เขายืนยันว่าเนี่ยมีแมวมีแมว
เออ เออเออเออ เออเออ
แต่ว่าคือที่ชี้คือนอกบ้านนะครับเขาชี้จากหน้าต่างว่าเนี่ยแมวเดินอยู่
ครับครับครับ อืม
มันก็รู้สึกว่าไม่มีอะไรหรอกมันพยายามพูดปลอบเจนว่าไม่มีอะไร
อืม
แต่มันรู้สึกแปลกใจอย่างหนึ่งและสะกิดใจอย่างหนึ่งว่าตัวมันอะไม่เห็นแมวจริง
อืม
แต่มันอะได้ยินเสียงแมวเข้ามาในโทรศัพท์
ครับ
มันก็เลยโทรหาพ่อกับแม่ว่าพ่อ พี่สาวมีอะไรแปลกๆเจ้มีอะไรแปลกๆหรือเปล่า
อืม
ทีเนี้ยพ่อกับแม่บอกก็ช่วงนี้มีอาการกลับมาอีกแล้วนะเหมือนกับเมื่อก่อนตอนเด็กอะแต่หายไปพักใหญ่แล้วนะ
อืม
อยู่ดีๆอาการกลับมาได้ไงก็ไม่รู้แปลกเหมือนกันแต่ไปพาไปหาหมอแล้วหมอเขาก็บอกว่า
ครับ
ก็ให้ยาเหมือนเดิมอะ
อ่า
ทีเนี้ยเพื่อนผมก็เลยบอกว่าลองพาไปหาพระไหมเผื่อจะดีขึ้น
ครับ
ทีเนี้ยพ่อกับแม่เขาก็เลยบอกว่า ลองพาไปแล้วก็ไม่มีอะไรนะพระท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรท่านก็แค่รดน้ำมนต์แล้วก็ให้ถวายสังฆทานตามปกติ
อืม
มันก็เลยรู้สึกแปลกๆจนกระทั่งก่อนที่มันจะกลับบ้านได้
ครับ
3-4 วันนะครับมันบอกว่าพ่อโทรมาแต่เช้าเลย
อืม
โทรมาที่เสียงตื่นเลย เอ็นพี่ไปแล้วพี่ไปแล้วเอ็นพี่ไปแล้ว มันก็เลยตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นมันบอกพี่ไปไหนพ่อพี่ไปไหน
ครับ
ทีนี้พ่อบอกว่าพี่เสียแล้วพี่เสียแล้วพี่ตายแล้วพี่ตายแล้ว
อ่า
ด้วยความที่มันตกใจมากมันทำอะไรไม่ถูกมันก็เลยโทรหาหัวหน้าว่า เฮียเฮียอีก3 วันปิดที่แบบผมขอลางานนะผมขอปิดก่อนแล้วเดี๋ยวผมขอกลับไปดูพี่สาว
อ่า อ่า ครับ
ทีเนี้ยมันก็เลยลางานกลับไปพร้อมกับ พี่เขยกลับไปดูพี่สาวกันว่าเกิดอะไรขึ้น
อืมอืม
ทีเนี้ยก็ไปเจอที่โรงพยาบาลหมอเขาก็เลยบอกว่า เส้นเลือดในสมองแตก
อืม อืม
แล้วก็เขาก็เลยถามพ่อกับแม่ว่ามีอาการก่อนหน้านี้ไหมมีอาการปวดหัวมีอะไรไหมซึ่ง ทีเนี้ยพ่อกับแม่บอกไม่มี อยู่ดีๆตอนเช้าวันนั้นนะครับพี่สาวเขาอะลุกขึ้นมาแล้วบอกว่าปวดหัว
ครับ อืม
แล้วก็เมื่อคืนอะไม่รู้ใครมาชวนไปอยู่ด้วยปฏิเสธยังไงบอกว่าไม่ไปไม่ไปยังไงก็ชวนอยู่เนี่ยจนปวดหัวไปหมดแล้ว
ครับ
เขาก็เลยเรียกรถพยาบาลแต่ว่ารถพยาบาลมาไม่ทัน
อืม
ก็คือพี่เขาเสียในบ้านไปก่อน
ครับ
ทีเนี้ยมันก็รู้สึกว่า หรือพี่มันจะเป็นอาการเกี่ยวกับแบบนั้น
อืม
ทีเนี้ยผมก็เลยบอกแล้วฟังดูมันก็แปลกเนาะแต่มันก็เหมือนกับเป็นอาการปกติ
อืม
มันก็เลยบอกว่าถ้ามองอย่างนั้นก็คือเรื่องปกติแหละ แต่หลังจากนั้นมาไม่เกิน2 ปีอ่ะมันบอกพี่เขยมันอ่ะ อยู่ดีๆก็อาการเดียวกับพี่สาวเลย
ครับ
แล้วก็แต่พี่เขยมันอะโชคดีหน่อยตรงที่ว่า เกิดอาการอะแล้วส่งโรงพยาบาลทันแต่ว่าเส้นเลือดสมองแตกเหมือนกัน
อ่า อ่า
แล้วก็ทุกวันเนี้ยเป็นอัมพฤกษ์
อ่า
นอนติดเตียง มันก็เลยบอกว่าหลังจากที่เกิดเรื่องกับพี่เขยอะ
อืม
มันก็เลยคิดว่าเรื่องทั้งหมดอะมันเริ่มต้นตั้งแต่วันที่พี่สาวมันอะ กลับ
อืม
ไปนอนหอเพื่อน
อืม
เหมือนกับว่าสัญญาณอะเหมือนกับตอนเด็กอะที่หายไปแล้วอะ
อืม
พอไปอยู่ที่เนี่ยเป็นไปได้ไหมว่าไปจูนติดใหม่หรือ
จูนติดใหม่ อืมอืม
พี่เขาเอาไปทำอะไรหรือเปล่าที่นั่น
มีสิทธิ์นะเพราะดูเขาเป็นคนที่อืมอืม ประมาณหนึ่ง
ครับ
อืม
คือตอนแรกอะเขาก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นแต่เหมือนกับว่าเขาบอกว่า มีจุดที่สังเกตคือ
อืม
เรื่องของอาม่าที่เขาบอกว่า ถ้าอาม่าเสียจริงๆอ่ะแล้วพี่สาวเขาเจอ
อืม
กับเรื่องของแมวอ่ะเขาบอกเขาแปลกใจอยู่สองเรื่อง
อืม
แล้วก็อาการทั้งหมดนะครับมันเริ่มมาตั้งแต่วันที่กลับมาจากหอเพื่อนเหมือนกับทุกอย่างอ่ะอาการที่เคยหายไปตอนเด็กอะครับที่ว่า
ครับ
พูดคนเดียวพูดกับต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับเห็นคุยกับใครอย่างเงี้ย
อืม ครับ
มันกลับมาตั้งแต่ออกจาก อพาร์ตเมนต์นั้น
อ่า
เนี่ยครับก็เลยเป็นเรื่องแปลกๆที่เพื่อนผมฝากมา
อืมถ้าเราพูดถึงเรื่องของ สิ่งที่เรากำลังจะคุยกันคุณรักคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับมันคือบางสิ่งบางอย่างที่เคยจูนติด หรือที่เราเรียกกันว่าเจ้ากรรมนายเวรก่อนอันดับแรก ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
และหลังจากนั้นคือมันหลุดจากห่วงเวลานั้นไปไปอยู่ที่อื่นไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อาจจะยังไม่ถึงเวลาอาจจะยังไม่ถึงวาระของเขา สิ่งเหล่านี้อาจจะยังไม่ตามเล่นงานเท่าไหร่แต่วันหนึ่งเนี่ย คนคนนี้กลับมาอยู่ณ ห่วงเวลาของมันน่ะณ ที่ของมันน่ะมันก็เกิดเป็นการจูนติดขึ้นมาใหม่ ทำให้คนคนนั้นมันถึงวาระ มันถึงมีอันเป็นไปได้เร็วขึ้นได้มากขึ้น อย่างนั้นป่ะ
ใช่ผมก็คิดอย่างนั้นครับผม
อืมอืมอืมนะครับเพราะฉะนั้นเรื่อง พวกนี้มันอยู่ที่ดวงคนมันอยู่ที่ บุญ ทำกรรมแต่งของแต่ละคนเลยนะ
ครับ
ถูกไหมฮะว่าณตอนที่มีชีวิตอยู่อะครับเราทำอะไรไว้บ้างเราทำสิ่งที่ดีไว้เยอะขนาดไหนเราทำสิ่งไม่ดีไปเบียดเบียนคนไว้เยอะขนาดไหนสิ่งเหล่านี้มันจะกลายเป็นการชั่งน้ำหนักเพื่อเอามาคอยตอบแทนเรา ในอีกภพภูมิหนึ่งอีกชาติหนึ่ง ก็เป็นไปได้หมด
ครับ
นะฮะเรื่องพวกนี้ก็ฟังไว้ เป็นเรื่องเล่ากันแล้วกันคุณผู้ชมผู้ฟังครับเรื่องเล่าลักษณะแบบนี้เนาะ
ครับพี่แจ็ค แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งครับเป็นเรื่องของรุ่นพี่
อืม ได้สิ
เพราะเมื่อกี้เป็นเรื่องของเพื่อนอันนี้เป็นเรื่องของรุ่นพี่ฝากมาเหมือนกัน
อืม ครับ
เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องแปลกๆของเขาคือเมื่อ ประมาณสัก10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่า เขาเดินทางจากภาคอีสานนะครับเพื่อที่จะลงมากรุงเทพเพื่อเข้าออฟฟิศ
อืม
ก็ออกจากเหมือนกับเคลียร์งานนะครับกว่าจะเสร็จคือส่งงานที่ต่างจังหวัด
ครับ
แล้วก็เดินทางออกจาก จังหวัดอุดรอันนี้พูดได้เพราะไม่ได้มี
ครับ
เกี่ยวกับที่นี่เขาบอกออกจากอุดรนะประมาณบ่ายโมง
อืม
แล้วก็ขับรถมาเนี่ยเพื่อจะลงกรุงเทพเขาบอกว่า เขามาถึงจังหวัดจังหวัดหนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดึกแล้วก็รถติดแบบแปลกมากเขาบอกว่ามันติดแปลกติดอยู่เป็นชั่วโมงแล้วไม่ขยับสักที
ครับ
เขาก็รู้สึกว่าแปลกใจ ทีนี้เขาเลยเปิดวิทยุฟัง เขาเลยเหมือนกับวิทยุอ่ะมันมีแจ้งข่าวว่าข้างหน้าเนี่ยมีรถบรรทุกชนคนแล้วก็เหมือนกับเสียเหมือนกับพลิกคว่ำมาครับมันขวางถนนอยู่
อืม
แล้วก็มีคนเสียชีวิตอยู่ประมาณ6 ศพ
ครับ
เขาบอกว่าพอฟังไงเขาบอกโอ้โหมันจะเคลียร์ถนนเสร็จกี่โมงก็ไม่รู้พอดูจากเวลาแล้วตอนนั้นอ่ะเขาบอกว่า ประมาณตี 1กว่าๆแล้ว
อืม
เขารู้สึกว่าโอ้ไม่ไหวแล้วเคลียร์งานมาขับรถมาไกลด้วยก็ นอนดีกว่า
อืม
เขาก็รู้สึกว่า ขับรถเห็นป้ายข้างหน้ามันมีป้ายคำว่ารีสอร์ทอยู่เขาก็เลยขับรถ
ครับ
เข้าไปในรีสอร์ทนั้น
อืม
ด้วยความที่เขาขับรถเซลล์ครับมันก็เป็นรถเก่าๆเสื้อผ้าการแต่งกายเนี่ยเขาบอกว่าเขาใส่เสื้อกล้ามกางเกงขาสั้นรองเท้าแตะเลย พอลงไปเจอรปภเขาก็ถามว่า มีห้องว่างไหมครับจะขอพักหน่อย
ครับ
ทีเนี้ยรปภเขาก็มองหัวจดเท้าเลยเขาบอกพี่รุ่นพี่ก็จำได้เลย มองตั้งแต่หัวจดเท้าแล้วก็บอกว่า
อืม
จะมีตังค์จ่ายเหรอแพงนะ
อ้าวอ้าว
รุ่นพี่ผมเขาบอกมีเขารู้สึกว่าโอ้โหฉุนมากเลยเขาบอก
เออ
โอ้พูดจาอย่างนี้
ทำไมพูดกับคนอย่างนี้อ่ะ
เขาบอกว่าไม่นอนก็ได้วะเขาก็เลยขับรถแบบด้วยความโมโหอะครับ
อ่าอ่า
ขับรถออกมาแล้วก็ไปเจออีกโรงแรมหนึ่ง
อ่า
เขาก็เลยเลี้ยวเข้าไปแต่สภาพโรงแรมเนี่ยมันดูเก่ามากเขาก็มีความรู้สึกว่า
ครับ
เออนอนถือว่าไม่ไหวแล้วเพราะว่า มันจะตี 2แล้วเขาบอกว่าเนี่ยจากที่วนจากที่แรกมาเนี่ยเพราะ
อืม
ก็ดูแต่รู้สึกมันดู เหมือนกับมีรถจอดอยู่นะครับแต่เขาบอกว่ามันดูโทรมแต่ด้วยความที่คิดว่าเอานะนอน
อืม
3-4 ชั่วโมงเดี๋ยวเช้าก็ออกแล้วเข้าบริษัท
ครับ
เขาก็เลยไปที่เคาน์เตอร์ เขาบอกว่าเจอผู้หญิงอ้วนๆคนนึงแก่ๆเลยเขาถามว่ามีห้องไหมครับ
ครับ
ทีเนี้ยเขาก็โยนกุญแจมาให้หนึ่งเหมือนกับไม่ได้โยนครับบางทียื่นกุญแจมาให้ห้องนู้น เขาก็มองหน้าเขาบอกอ้าวมันมีรถจอดไม่ใช่เหรอครับเหมือนกับมีคนพักหรือเปล่า
อืม ครับ
เขาก็พูดอยู่ว่า ชั้น 2
อืมโอ้โห
ทีรุ่นพี่ผมเขาก็เลยบอก
เจอแต่ละที่เนาะเออ
เขาก็มีความรู้สึกว่าทำไมพูดจากันดีๆไม่ได้เนาะมาเขาบอกว่าอารมณ์เหมือนกับเฮ้ยเรามาเสียตังค์นอนไม่ได้มาขอนอนฟรี
ครับ เออ อ่าอ่า
แต่ก็ด้วยความที่เขาไม่อยากต่อล้อต่อเถียงอะไรมากเขาก็เลยอ่ะ หยิบกุญแจแล้วก็เดินขึ้นไปบนห้อง
ครับ
เขาบอกว่าทันทีที่ไขประตูเขารู้สึกแปลกเขาบอกกลิ่นห้องมันอับมาก
อืม
ด้วยความที่เป็นเซลล์มานานอ่ะเขาก็รู้แล้วว่ามันห้องเนี้ย ไม่น่าจะได้เปิดใช้งานแน่ๆ
ครับ
แต่ก็คิดว่าโรงแรมข้างทางมันก็ทรงนี่แหละแล้วยิ่ง ค่าที่พักคืน100 200สมัยนั้นนะครับก็บอกว่าเอานะอย่าคิดมาก
อืม
เอาแค่นอนตื่นหนึ่งก็พอ
ครับ
จังหวะที่เขาเข้าห้องไปครับพอปิดประตู ยังไม่ทันล็อกกลอนนะครับเขาบอกเขาได้มีเสียงเหมือนคนเคาะประตูปังปังปัง
อืม
เขาก็เลยเปิดออกไปดู ทีเนี้ยมันมีแต่ความว่างเปล่า
ครับ
เขาก็เลยแปลกใจเฮ้ยอะไรวะใครมาแกล้ง
อืม
ทีนี้ก็เลยปิดประตูอีกรอบนึงแล้วก็ทำเข้าห้องน้ำเตรียมตัวจะอาบน้ำล้างหน้าล้างตาอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
พอเสียงประตูเคาะอีกแล้ว
ครับ
เขาก็เลยรีบเดินไปดูว่ามีใคร
อา
แต่พอเปิดประตูไปเนี่ยเขาก็ไม่เห็นใครเลยเขาบอกว่า เฮ้ยมันเริ่มแปลกๆแล้วนะ
ครับ
แล้วจังหวะนั้นอ่ะ เขาก็ เหมือนกับยืนดูซิว่าจะมีใครไหมคือจับประตูลูกบิดแล้วดูซิว่าใครมันจะมาแกล้งไหม
อา
สักพักนึงมีเสียงเคาะอีกแล้วพี่พอเคาะเนี่ยเขาเปิดประตูทันทีเลย
อา อา
เขาบอกว่าสิ่งที่เห็นอะว่างเปล่าแบบไม่มีอะไรเลย
ครับ
เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่แปลกมันไม่ปกติแล้วล่ะ
อืม
ทีเนี้ยเขาก็เลยเดินลงไปรถแล้วเขาบอกว่าตัวเขาเองอะคือ มีพวกพระเครื่องมีอะไรค่อนข้างเยอะ
อืม
เขาบอกเขาไปเอามีดหมอมาอันนึงเขาบอกเป็นความเชื่อของเขา
อืม
แล้วเขาเอามีดหมอเนี่ยมากรีดรอบห้องแล้วก็ท่องอะไรไม่รู้ก็เอามีดนะครับปักไว้ที่โต๊ะกลางห้อง
อา
แล้วเขาบอกว่า หลังจากนั้นมาเงียบเสียงทุกอย่างเงียบกริบเลย
ครับ อืม
จนกระทั่งตื่นเช้ามาเนี่ย เขาก็ขับรถกลับมาที่ทำงานแล้วก็คุยกับเพื่อนว่าเฮ้ยเมื่อคืนนอนที่นี่เจอเรื่องแปลกๆคือเหมือนกับว่า เขามาถามเซลล์ที่อยู่แผนกเดียวกันแต่
ครับ
วิ่งจังหวัดเนี้ยว่ารู้เรื่องโรงแรมนี้ไหม
อืม
ทีเนี้ย คนที่วิ่งจังหวัดเนี้ยเขาบอกไปนอนได้ยังไง
อืม
โรงแรมนั้นน่ะผีดุคนเขาฆ่ากันตายเยอะเหมือนกับว่า
อืม
มันเป็นโรงแรมข้างทางที่เหมือนกับ คนพา เหมือนกับใครมานอนชั่วคราวอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีการฆ่ากันตายบ่อย
ครับ
เขาบอกว่าไม่มีคนนอนหรอก
อืม
เซลล์ด้วยกันเองยังไม่นอนเลยต่อให้ห้องถูกขนาดไหน200เขาก็ไม่นอน
อา
เขาเลี่ยงที่นี่กันหมด
ครับ
แต่ทีเนี้ยรุ่นพี่ผมบอกว่าคืนนั้นมันไม่รู้จะนอนไหนจริงๆแล้วด้วยความที่เขาไม่เคยวิ่งจังหวัดเนี่ยเขาเลยไม่รู้ว่า
อืม
โรงแรมเนี่ยมันมีประวัติอะไร
อืมอืม
ก็เนี่ยครับเป็นเรื่องแปลกๆของรุ่นพี่ผม
โอ้จะเป็นคนที่เตรียมพร้อมพอสมควรเหมือนกันนะ เออมีของอ่ะ
เขาเป็นสายพระครับ
เออนะคืออันเนี้ยถูกต้องแล้วผมว่า เขาน่าจะประมาณนึงแหละคือรู้อยู่แล้วว่าไอ้สายงานที่เขาทำอ่ะมันต้องไป พักที่นั่นที่นี่มันก็ต้องมีของดีไว้ซะหน่อยนึง เออถือว่าเตรียมพร้อมได้อย่างดี นะเพราะว่าบางคนที่ทำอาชีพเซลล์อ่ะคือคงจะบางคนอาจจะไม่มีของพวกนี้เอาไว้ป้องกันตัว
ครับผม
บางทีเจอมาก็ไม่รู้จะทำยังไงวะเอาไงวะ <laughs> ไม่รู้จะแก้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่เราฟังกันเพลินทุกครั้งนะครับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพี่ๆน้องๆที่ทำอาชีพเซลล์อ่ะเพราะเขาต้องไปที่นู่นที่นั่นที่นี่แล้วก็ต้องไปพักโรงแรมที่พูดกันตรงๆว่านักท่องเที่ยวทั่วไปไม่ค่อยจะเข้าไปพักกัน มันเป็นโรงแรมเฉพาะถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับพี่เพราะว่าด้วย
เออ
budget หลักของเซลล์อะครับ
ถูก ถูกถูก เขาจะมี budget ให้แค่เนี้ยถ้าเกินคุณต้องออกเองนะใครจะอยากจะควักเนื้อออกเองอะถูกไหมฮะ
เพราะ ใช่ครับ ใช่ครับพี่เพราะว่าถ้าส่วนออกเองเนี่ยมันก็เหมือนกับกินเนื้อของตัวเองเข้าไปก็
เออ ถูก
ถ้า save ได้ก็ save ดีกว่า
ถูกต้องไอการ save ของเขาเนี่ยผมว่ามันก็คือการเสี่ยงดวงแหละเจอไม่เจออีกเรื่องหนึ่งละ
ใช่ครับเพราะว่ารุ่นพี่ผมเขาพูดมาคำนึงว่าที่หนึ่งอ่ะ
เออ
มันมีแต่ก็ใช่ว่าจะเจอทุกคนมันขึ้นอยู่กับดวงจริง
ถูก ถูกต้องสมมุติว่าห้องนั้นน่ะที่รุ่นพี่ของคุณรักไปพักแล้วเจอ อีกคนนึงไปพักอาจจะไม่เจอก็ได้
ๆใช่ครับ
ดวงคนเราจะเจอหรือว่าไม่เจอเนี่ยผมว่ามันต่างกัน
จริงครับพี่
โอเคได้ครับคุณรักนั่นคือเรื่องเล่าจากเซลแมนนะ
ครับผม
ขอบคุณมากๆที่แวะเวียนมาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะครับ
ได้ครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับพี่แจ็คครับผม
นะ เช่นเดียวกันนะคุณรัก
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็มถูก6ล้านรับ6ล้านทั้ง iOS และ Android